พอพูดนะคะค่ะพูดแต่พูดเรื่อยๆสวัสดีค่ะไกด์แพทมาแล้วจ้า ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ว่าก็พามาเดินดูจะได้ให้แม่ค้าเขามีกำลังใจนะคะตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยเยอะแยะเลยแล้ววันนี้รู้สึกว่ามันครึมๆตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็รู้สึกว่าเราจะเห็นแต่แม่ค้า <laughs> เราจะเห็นแม่ค้าเยอะมาก คนซื้อยังไม่ค่อยตื่นสักเท่าไหร่ นี่ไหมคะ ร้านค้าเยอะ พี่เดี๋ยวหนึ่งสองสามรับพรก่อน <laughs> คือหนูก็ไม่ค่อยสบายวันนี้เลยแต่หนูเห็นแล้วบรรยากาศทำไมมันอึมครึมอะ
จ้าเมื่อวานฝนตกไง
มันอึมครึมเนาะ
จ้า
ทีนี้คนซื้อก็อึมครึม
เงียบเหงาอึมครึม
<laughs> คน แม่ค้าเต็มใจมา
จ้า
แต่ว่าคนซื้ออึมครึมเนาะ
จ้า
สุดยอดจริงๆนี่นะคะลายผ้าไหมร้อยสีพันลายอยากได้ต้องมาซื้อจริงๆไม่รู้จะ ให้ดูยังไงนะ ลายแปลกๆข้างหลังเนาะนี่ลายแปลกๆวันนี้ขายได้ร้อยผืนแล้วเนาะ
ร้อยปืนแล้ว
ให้มันฟังแล้วมันเป็นมงคลเนาะ
ลบได้0 2ตัว
ฟังให้มันเป็นมงคลนะพี่เนาะ
จ้า
ว่าบรรยากาศก็ไม่รู้เนาะ
จ้า
เสาร์ที่แล้วก็กระเดาอย่างคลัง
จ้าน้องหอย
อันนี้ก็อึมครึมต่อไปหิมะตก
จ้า สงสัยจะได้นอนอยู่บ้านแต่หิมะตก
เพราะว่า น้องไม่เข้าใจเนาะ
มันร้อนร้อนหนาวหนาวอย่างนั้น
แล้ว ที่นี่แม่ค้าเยอะจริงๆนะวันนี้นะแต่ว่ามันอึมครึมอ่ะเนาะ
จ้า แต่คนซื้อไม่ค่อยมีคนเดินนะ
ดูสิ ค่ะเขายังไม่ตื่นเป็นเวลาที่เขายังไม่ตื่น
เขายังมาตื่นบอก อ๋อจ้ะ
เขาจะมาตอนสักเกือบจะตลาดวาย
เที่ยง จ้ะเที่ยง
แม้แต่ว่าแม่ค้านี่ใจเต็มร้อยทุกเจ้าทุกผืนทุกร้านนั่งรอนอนรอขายรอ
จ้ะ จ้ะ
<laughs> ใหญ่เราจัดแน่เลยเนี่ยเพราะว่านั่งรอขายรออ่ะไหนๆหนูขอดูลายที่ไม่ค่อยเห็นที่ข้างบนผืนแรกนี่ลายอะไรคะ
นั่งรอเลย
อ๋อไหนขอโชว์ให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อย ไหนๆก็ไม่ได้ทำอะไรก็ให้ดูคำว่าลายดีกว่าเนาะอันนี้ก็เรียกว่าลายผีเสื้อ นะจินตนาการของคนทอผ้าไหมเนี่ย ผีเสื้อตามคนแกะนะ
จ้า
แต่ผีเสื้อจริงๆนี่ไม่รู้
ลายโบราณค่ะ
ไหนดูอ๋อทอสอดริมด้วยอีกต่างหาก
จ้า
ทอแบบสอดริมเนาะ
จ้า
อ๋อต้องคนชอบสีสดๆจริงๆเนาะ พอสอดริมข้างบน อันล่างนี่ไม่ได้สอดใช่ไหม
ไม่ได้สดค่ะ
สอดแต่ข้างบนแม่นี่สอดแต่บนจริงเนาะหนูดูถูกไหมคะ ใช่ไหม แล้วลายไหนแปลกๆที่คุณผู้ชมไม่รู้จักพี่ ใช่เต่างับไหมสีนะสีเนี้ย นี่ลายอะไรคะ
ใช่ค่ะ
นี่เต่างับบอก ไหนขยะ
เตาเนอะเตาเนอะ
ขอดูหน่อยสิคะให้รู้จักหน่อยสิ นี่งานทอจากท่าตูม
อันนี้เป็นโทนสีออกม่วงๆเนาะ
เต่าอะไรคะ
อันนี้เ
ไม่ใช่เต่าหลังเต่าหรืออะไร
ป็นเต่าน้อยไหม
มีมั้งด้วยนะ
เต่าน้อยมีไหม
<laughs> จะบอกว่าแม่ค้าเนี่ยขายผ้าไหมเนี่ยแม่ค้าก็จำไม่ได้หรอกมันลายเยอะมากเพราะฉะนั้น
ลายเยอะมาก
คนขายผ้าไหมนี่ลงทุนสูงแต่บางทีลายผ้าไหมลืมหมดแล้วค่ะ
ลืม
พูดถูกใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว
พูดถูกใจ
ลืมค่ะลืมเนาะ แล้วนี่อะไรคะ
ลายเยอะมากคุณลูกค้าลายตะขอค่ะตะขอโบราณค่ะ
แล้วนี่อะไรคะไอเนี่ย ตะขอเนี่ยขอดูซิดูซิ บางคนอยากรู้จักลายเราก็ให้ชมลายแต่ว่าจะถ่ายทำให้ชมทุกผืน
ค่ะ
ไม่ได้นะคะสุ่มๆ
อันนี้ตะขอตะขอโบราณค่ะ
วันนี้ไกด์แพทไม่ค่อยสบาย อันนี้เป็นสามตะกอเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นร้านนี้เป็นแนวสีสันสดใส เป็นวัยรุ่นเนาะ
จ้า
อันนี้ ลายอะไรคะผืนนี้
ตัวนี้ลายเล็กค่ะลายโคมผ้าเล็ก
โคมห้าเล็ก
จ้า
แล้วนี่ลายอะไรคะนี่
อันนั้นลายโคม โคมเล็ก
โคมเล็กเล็กเล็ก
จ้า
แม่ขาแม่ค้าแม่ค้าสามนาทีแม่ค้าก็งงแล้ว
โคมเล็กเล็กเล็ก
เอางี้ดีกว่าชี้ดีกว่าเอาชี้ดีกว่าอ่ะผืนแรกนี่ลายอะไรอ่ะ
ลายเยอะมาก
แม่ค้าตอบได้ไหม
นี่ลายแหวนเพชรค่ะ
อันนี้แหวนเพชรนะให้คุณผู้ชมรู้จักนี่คือลาย
จ้า แหวนเพชรมีหลายแบบหลายอย่างเนาะ
แหวนเพชรแล้วแต่แหวนเพชรใหญ่
จ้า
แหวนเพชรเล็ก <laughs> อะไรนะหัวเล็กหัวใหญ่
หัวเล็กหัวใหญ่
ตามฐานะ
ตาม
<laughs> ไอ้เนยเตอ บรรยายไปสนุกไปแค่ไม่ค่อยแพทไม่ค่อยสบายจริงๆค่ะคุณผู้ชมแต่หยุดเดินขึ้นมาลุกขึ้นมาผืนที่สองคือ อะไรคะลายอะไร
อันนี้ก็เป็น
แหวนเพชรแบบคนรวย
ตะข อใหญ่ตะขออะไร
ไหน อะไรนะหน้าขอนาคน้อยนาคน้อยล้อมเพชรหรือหน้าขอ
หน้าขอ หน้าขอนี่หน้าขอนะ
หน้าขอล้อมเพชรเนาะ
จ้า
ได้หมดถ้าสดชื่นตั้งไปชื่อทำ แล้วแต่จินตนาการเพราะบางทีเขามัดเขาไม่ได้บอกเนาะ
จ้า
เขาอยากมัดเลยเนาะ
เขาแบบ
เอาผืนที่สามเอาผืนที่สาม
อันนี้ดอกตรงนี้
ดอกอะไร
ดอกสว่าง
แม่ค้าจะตั้งชื่อผ้าไหมใหม่ได้ตั้งชื่อลายใหม่แต่ผืนนี้
จะตั้งชื่อใหญ่ ลายไหม
ใกล้เคียงกับผืนที่สองไหมนาคอะไร
จ้า อันนี้นา
นาคน้อยนาคขอนาคขอล้อมเพชรอู้ตั้งเองก็ได้
คน้อย จ้า
จบข่าวพี่น้อง
มีแต่นาค
นาคน้อยนาคขอนาคน้อยอะไร
จ้า
นาคน้อย
นี่ก็ดอกบัวสวรรค์ค่ะ
ไม่ใช่กุหลาบพันปี
บอกกุหลาบพันปีเหรอ่
ยี แม่ค้านี่เขาเรียกว่า
โทษค่ะ
กุหลาบพันปีหนูจำมาก็หนูเพิ่งโพสต์นี่แหละ นะคะนี่เรียกว่ากุหลาบพันปี เนี่ยตรงเนี้ยค่ะเอกลักษณ์เขาเนี่ยดูตรงนี้แม่ค้า แล้วผืนนี้อะไร
คืนนี
ผืนนี้อะไรคะแม่ค้า
้ เรือ
ไม่ใช่สุพรรณหงส์หรอก ใช่ไหมไม่ใช่ ใช่ไหมคะ
พันหงแต่แขวนกลับด้านลูกค้า
<laughs> แม่ค้า กลับเอาผ้าไหมกลับด้าน แล้วจะไปคิด
ลายฟันเอาหง
แล้วอย่าจะไปคิดสับ
แต่แม่ค้าและแขวนกลับด้านลูกค้า
แล้วอย่าไปคิดสับสนอะไรกับคุณผู้ชมจะใส่ผ้าไหมกลับด้านแม่ค้ายังแขวนกลับด้านเลย
จ้า
เพราะจริงๆแล้วมันใส่ด้านไหนก็ได้หรอก อ๋อมันมีไอเชิงบนเชิงล่างเป็นไอโคมห้ากับดอกพิกุลอ่ะมันเลยเอาตรงไหนมาได้แต่จริงๆแล้วมันก็มีว่าตรงไหนหัวตรงไหนหางใช่ไหม
จ้ามันมี จ้า
ถูกไหมคะเนี่ยใช่ไหม
อ๋อถูกค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย อ่ะแม่ค้ามีคนมาข้างหน้า มีคนมาข้างหน้าอ่ะดูไป นี่เรามาให้กำลังใจจะได้ มากันเยอะๆนะคะเพราะว่า อากาศครึมๆมันน่านอนเนี่ย นะ ขอให้ขายดีขายดีเดี๋ยวโค้ชจะตื่นสายๆกันมาตอนนี้ประมาณ เท่าไหร่ยังไม่10 โมงใช่ไหม10 โมงยัง แม่ค้านุ่งเองเลย แม่ค้าตัวสูงผ้าไหมผืนนี้น่าจะ คนตัวประมาณ150อ่ะ มีขายแบบนี้นะคะแบบวิถีบ้านๆเนี่ย นี่นะคะสวัสดีคุณย่าคุณยายทั้งหลายคะมาจากไหนบ้างคะ มาจากที่ไหนบ้างคะ ศีขรภูมิ โอเค จารพัดหมดเลยบอกตรงนี้ โอ้มีทอดมีปลามาขายด้วยนี่คือศาลากลางนะคะเดี๋ยวชมอีกมุมนี่ด้านนี้นะคะเดี๋ยวมุมด้านนี้ค่ะ อันนี้นอนขายน่ะ <laughs> นอนขายอ่ะสวัสดีครับนอนไหว้ด้วยอีกต่างหากโอ้
ไม่ดีหอย
โอ้
อันนี้ขายดีจน
ขายดีจนนอนหลับนี่เขาขายผ่าน Facebook ทุกวันเลย แต่ไม่รู้ว่าขายได้หรือเปล่า <laughs> เซลซะหน่อยเซลซะหน่อยต้องไปฝากร้านพี่แพทแล้ว นะเอาโปรโมทมาเร็วฝากร้านมา มายืนมาลูกมา
ร้าน
อ่ะเนี่ยลายนี่เนี่ยผืนเนี่ย ลุกขึ้นมาลูกมาลุกขึ้นมา
ไหนที่ไหนครับ
ผืนที่สี่อ่ะผืนที่สี่อ่ะ เครือสมออ่ะ
อันนี้
เอ้ยไม่ใช่ไอ
ลายโฮโปรครับผม
ไม่ใช่อะไรนะ
จากกนิวสอดช่วงหางกระรอก
ทอ จากกระเนียวพูดผิด ทอจากกระนิว นี่หัวปลอใช่ไหม
ใช่ครับ
งานทอชั้นครูเลยนี่ สวยมาก ขายดีทำไมอากาศมันอึมครึมเนาะ
อากาศครึ้มๆเลยผมง่วงนอน
อันนี้อะไรคะที่ลายอะไร
อันนี้ลาย โกมแหวนเพชร
โอ้แหวนนี่ยอดนิยมเหมือนกันนะนี่โคมแหวนเพชรนี่เนาะ อันนี้โฮมันเติร์ดบ่
อันนี้โฮโก
โฮกูมโฮกูมคืออะไรคะลูก
โฮเปรคนอครับ
อ๋อโฮแปลคนอ นี่สีเคมีหรือธรรมชาติอ่ะ
สีเคมีครับผมถ้าสีธรรมชาติจะเป็นโฮ
ไหมคะสีธรรมชาติอ่ะลงมาลงต่ำอู้มันอึมครึมจริงแหละมันเหมาะสำหรับอยู่บ้านมากกว่า
ใช่
ที่จะมาขายของ
อันจะเป็นผ้า ผ้า งานทอ สีธรรมชาติ
สีธรรมชาตินี่คลาม
เป็นงานไหมน้อยของไหมบ้านครับ
เป็นไหมน้อย
ของไหมบ้าน
ของไหมบ้าน
เส้นเล็ก
ไหมบ้านพุ่งยืนบอก
ไม่ครับ
ไหมบ้านเส้นพุ่งเนาะส่วนใหญ่เนาะ
นี่เป็นผ้าของบ้านนาตัง
อ๋อที่เป็นเอกลักษณ์นะที่โด่งดังเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่โพปันเตือด
ใช้การทอโดยไหมน้อย โฮบันเตือดบ้านนาตังที่โด่งดังนะเนี่ย
จะเป็นสีธรรมชาติ
ได้ดูข่าวอยู่นะคะ เนี่ยมาดูลายสวยๆของร้านนี้ค่ะจะเป็นลายเก๋ๆลายโบราณเพราะว่าคนขายโบราณเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ลายอะไรเนี่ย
ผ้าลายโบราณ ลายตำปั้ว
กำปัวแปลว่าอะไร
ตำปั้ว ลายตะขอ
อ๋อตะกัว
ครับ มีลายโฮปรอกปากกากระตึม
ปากกากระตรึม หัวเปราะนี้แล้วแต่ว่าเขาจะมัดเล็กมัดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดูแล้วดูว่าอันไหนก็อันบางทีก็ดวงเล็กๆดวงใหญ่
เหยื่อคนมัดครับ
ๆอยู่ที่คนมัดอะนะ งั้นแล้วแต่คนมัดแหละคนทอก็ทอตามคนมัด นี่นะคะ เยอะมากร้านพรีเมียม วันนี้ขายได้100 ผืนหรือยัง
วันนี้ได้หลายแสนแล้วครับ
หลายแสนแล้วนะคะแสนสาหัสคุณผู้ชมดูอากาศสิคุณผู้ชมดูอากาศก่อน นี่กินข้าวใช่ไหมเนี่ย กินข้าวเช้า นี่คือบรรยากาศบ้านๆนะคะผืนนี้ยังไม่มีเจ้าของเลยใช่ไหม
ยา
รอเจ้าของนะคะเนี่ยสีธรรมชาติใช่ไหม
ติดต่อมาได้นะครับ
จำได้จำได้นะคะ อ่ะ นะคะ บุญเจริญวันนี้คนขายเยอะกว่าคนซื้อนะคะ คนขายเยอะกว่าคนซื้อ คนขายเยอะคนซื้อนะคะวันนี้ คนร้านค้ามาเต็ม steam แต่คนซื้อยังไม่ตื่นนอนนะคะ <laughs> ดูสังเกตแล้วมันอึมครึมอากาศอึมครึมอึมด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 ึมอ่ะ นะ ต้องมาเลือกเองค่ะแบบนี้นะคะ เห็นไหม เยอะจริงอ่ะ นี่ค่ะนอนขายกันทีเดียวเลยนะคะเนี่ย <laughs> นอนขายนั่งขาย อากาศน่านอนจะตายนะคะเนี่ย เพราะว่าไม่มีแดดนะอยู่แปลกมากนะบางอาทิตย์ก็บางเสาร์ก็ ร้อนร้อนมากนะคะนี่ดูก่อนนะคะ นี่ร้านนี้เยอะร้านนี้เยอะมากนะร้านนี้เยอะมาก สวัสดีค่ะตื่นแล้วก็คอย นี่นะคะดูก่อนนะ นอนขายด้วย มันเยอะจริงๆนะคะดูก่อนนะ เนี่ยเยอะมากนะคะลายผ้าไหมเยอะแยะเลย ปกติถ้าไม่มาวันเสาร์ขายอยู่ที่บ้านหรือไหมคะหรือว่ายังไง
วันธรรมดาก็มีตลาดนัดตามชาวบ้านอ่ะตามอำเภอ
อ๋อเพราะร้านนี้ใหญ่มากเลยค่ะจากลำดวนเยอะมาก ส่วนใหญ่ลายยอดฮิตตอนนี้ที่ขายได้คือลายอะไรคะ
ก็พวกผ้าโฮลผ้าอำตุก
นี่คือ
จ้ะ
ผ้าโฮนะคะ โฮ ผ้าไหมโฮนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นสามตะกอส่วนใหญ่เนาะ
จ้ะ
สามตะกอลายต่างๆนะคะ
จ้ะลาย
ที่มองเห็นนี่ลายอะไรคะที่มองเห็นอยู่เนี่ยค่ะ
อันนี้บอก
ค่ะ
อันนี้ลาย เลี้ยงบอกที่เขาลาย
หนูรู้ไหมคะลายอะไรคะเนี่ย
เนี่ยลายเนี่ย
ที่โชว์อยู่มองเห็นเนี่ย
นาคน้อย
อ๋อนาคน้อยนาคน้อยล้อมเพชรตั้งให้ใหม่
จ้ะ
<laughs> ผ้าไหมนี่เยอะลายจริงๆ
ลายเยอะดูก่อนนะจ้า
แล้วแต่ตั้งชื่อ อันนี้ก็นาคน้อยนี่
แบบไหนได้ดูก่อน
นาคน้อย
สอบถามราคาได้จ้า
ลายขอม่วงหาสีม่วงเดินเดินเดินรอบ60ร้านค้าไม่เจอเลยเหรอคะ
เดินดูตรงนี้ที่จะนั่งขายเนี่ยเยอะแยะ
เนี่ย เดินผ่านเงี้ยโอ้โหเยอะจริงๆค่ะ เยอะเยอะนี่ต้องชอบเดินผ่านตรงนี้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะเดินผ่านแล้วมันได้มิติ เดินผ่านผ้าไหมแบบนี้ค่ะ ได้มิติ เดินผ่านแล้วได้มิติ เดินผ่านแล้วได้มิติเนี่ยเดินแล้วอลังการจริงๆร้อยสีพันลาย นะคะ เดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อจ้า กดติดตามกดไลค์กดแชร์จ้าได้ชมทุกคลิปเดี๋ยวชมคลิปหน้าต่อค่ะนี่คลิปที่1ค่ะ